สวัสดีครับผมแมงทัพภู ชาแนล นะฮะเราก็จะมาดูกันนะครับหลังจากเมื่อคืนนี้นะครับผมที่อ่าจับงูไม่ได้นะครับงูไม่รู้หายไปไหนนะครับมาดูตอนกลางวันกันนะครับเรามาสืบค้นหากันนะฮะงูมันอยู่ตรงไหนนะครับตอนกลางวันนะฮะไปเลยกันนะครับผมอ่านี่นะครับเริ่มทางเข้าเลยนะ เอฟ ซี อ่าเริ่มที่กระท่อมเลยนะฮะดูว่ามันจะเลื้อยเข้ามาหรือเปล่านะฮะนะ <coughs> ลองดูนะฮะนี่นะครับเราต่อ <coughs> ไปต่อแล้วฮะเนาะก็มาเดินมาดูทางนี้นะครับผมเนาะหลังจากนะครับอ่าเมื่อคืนนี้ครับงูมันจะหาอยู่ตรงนี้นะฮะ เอฟ ซี อ่าอ่าหลังจากที่ผมเอาไม้แตะหัวมันนะฮะ เอฟ ซี แล้วมันก็หายภายในพริบตาเลยนะครับผมอ่าคิดว่านะฮะเนาะอ่ามันอาจจะเลื้อยมาไปด้านนี้นะครับเนาะอาจจะอยู่ในกองผ้านี้ก็ได้นะฮะเนี่ยใช่ไหมอะไรโผล่มานะฮะหัวอะไรครับเนี่ยเนี่ยนะฮะ เอฟ ซี อ่าใช่ไหมใช่หัวงูหรือหัวกระปอมครับนั่นน่ะใช่หรือเปล่ากระปอมหรือกิ้งก่านะครับเนี่ยใช่หัวงูหรือกิ้งก่านะฮะ เอฟ ซี ฮะกิ้งก่านะฮะ เอฟ ซี เนาะ เห็นไหม เอฟ ซี อ่ากิ้งก่านะครับกระปอมกระปอมนะครับนะอ่าไม่ใช่งูนะฮะกระปอมนะครับอ่าก็อยู่ในถุงผ้านะครับเนาะอ่านี่นะฮะอ่านี่นะครับเป็นหัวหัวอยู่นะไปแล้วไปแล้วนะฮะเนาะอ่าอ่าเข้ามานี่นะครับเราก็จะมาหาอยู่ตรงนี้นะฮะเนาะว่ามีหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ไม่ใช่งูนะฮะอ่ากิ้งก่าอ่าเราจะเปิดขึ้นมากิ้งก่านะครับกิ้งก่านะฮะเนาะกระป้อมนะครับเนาะอ่าดูเลยนะครับอยู่กองไม้นะฮะ เอฟ ซี น่าจะเลื้อยมาอยู่ตรงนี้นะครับเนาะอ่าเมื่อกี้เจอกิ้งก่านะครับเนาะเราก็จะมาดูด้านนี้นะครับ เอฟ ซี อ่ามันมีหรือเปล่าผมก็เสียวๆอยู่นะอ่านี่นะฮะ นี่นะครับ ไม่มีนะฮะอยู่กองไม้กองนี้แหละฮะเนาะว่ามีหรือเปล่าอ่า ก็เมื่อคืนนี้จับไม่ได้นะฮะผมว่าคิดว่าน่าจะมาเลื้อยเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับพอ เรามาดูความคืบหน้าของงูนะฮะว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะฮะ อ่าผมต้องระวังก่อน ต้องดูนะฮะ เอฟ ซี ไม่มีนะครับเนาะ ไม่มีนะฮะ มีกระปอมนะครับนี่กระปอมนะฮะ เอฟ ซี ไม่มีงูนะฮะมีกระปอม กระปอมจิ้งก่านะครับ นี่นะครับมา นี่นะฮะ เอฟ ซี กระปอมตัวหนึ่งนะครับ อ่าไม่ใช่งูกับกิ้งก่ามาแทนนะฮะเนาะอ่านี่นะฮะ อืมตัว ดำๆหน่อยนะฮะเนาะนี่นะครับ อ่า เห็นมองหน้าอยู่นะฮะอ่า นี่นะ เอฟ ซี กิ้งก่าไดโนเสาร์นะฮะไดโนเสาร์หรือเปล่านะฮะเนาะ อ่านี่นะฮะ เดี๋ยวเราก็ค้นไปเรื่อยๆหานะฮะเจอกิ้งก่านะครับเนาะ แต่ว่างูยังไม่เจอนะครับ เอฟ ซี อ่า อ่า มอง มันก็หันหัวมาอยู่เนาะว่าจะทำอะไรกับกับบ้างนะฮะเนาะกับมันบ้างหรือเปล่านะฮะอ่า นี่นะครับ เอฟ ซี ผิวผิวผิว หลับตาอยู่นะฮะ เอฟ ซี นี่นะฮะ เอฟ ซี อืม นะฮะ ก็จะค้นหาต่อนะครับเนาะอ่า เราเจอกระปอมนะครับเนาะ อ่า นี่ ต้องระมัดระวังนะฮะ ไม่มีนะฮะ เอฟ ซี แผ่นไม้สองแผ่นนะฮะเนาะ เอามาดูที่แผ่นไม้สองแผ่นนั่น เมื่อคืนนี้เจองูกระบานะครับวันนี้เรามาค้นหางูนะครับแต่ไม่เจอเจอกระปอมนะฮะอ่า อืม คล้ายๆแบบอ่านั่นแหละนะฮะจริง เอ่อ นี่นะ ไม่เจอนะฮะ แผ่นสุดท้าย ไม่มีนะครับ ไม่มีนะฮะ สรุปว่าตรงนี้ไม่มีนะฮะ เอฟ ซี อ่า อ่า เราไปจุดอื่นบ้างนะฮะ ที่น่าจะเป็นไปได้ว่าเลื้อยไปทางไหน เนี่ยเลื้อยไปทางไหนเจ็บที่เดิมนะฮะ นะฮะ เราไปดูจุดอื่นนะฮะ เอฟ ซี ว่าน่าจะเป็นไปได้นะเลื้อยมาหรือว่า เลื้อยมาตรงห้องครัวหรือเปล่านะฮะ เราไปดูกันเลยนะครับ หรือว่าอาจจะซุกใน ในผ้าเต็นท์นี่หรือว่า นี่หรือเปล่านะนี่นะฮะ ค้นหาต่อนะฮะ หรือว่าเข้าไปในเต็นท์นี้ นะครับ อ่า ไม่มีนะครับ เอฟ ซี เนาะอ่า อ่านะครับเราก็จะค้นหาเรื่อยๆนะครับมาอัปเดตดูว่าความเป็นไปได้ของงูมันจะเลื้อยไปตรงไหนนะครับ จับเลย อ่าฮะกบเขียดนะฮะเนาะ โอเคนะฮะไม่เจอนะ เอฟ ซี โอเคนะฮะขออนุญาตลงคลิปนะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับหาไม่เจอนะครับ อ่าไม่รู้ว่าหายไปไหนนะฮะ ขอบคุณครับขออนุญาตลงคลิปนะครับผม